Survival Entertainment พร้อมรันทั้งวงการ เปิดตัว สิบเก้า หนุ่ม รายการ Survival แห่งปี เดบิวต์สุดว้าวกับ HENT LGBTG+ Group กลุ่มแรกของไทย และทัพซีรีส์วายพร้อมลงจอ จากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศผ่านการคัดเลือกที่แสนดุเดือดและเข้มข้น เพื่อฝ่าฟันไปให้ถึงฝัน การเดบิวต์เป็นศิลปิน The Survival Thailand จึงเป็นความหวังครั้งสำคัญของการเฟ้นหาน้องๆวัยรุ่นชายทั่วทุกภาคของประเทศ ที่มีอายุระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบเก้า ปี ทั้งจากภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันตก และปิดจบที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร จนได้น้องๆที่ผ่านการออดิชั่นระดับภูมิภาคจำนวน หนึ่งร้อย คน จนกลายมาเป็นน้องๆผู้เข้าแข่งขัน สิบเก้า คนในวันนี้ และได้เข้าร่วมรายการซ้อมร้อง ซ้อมเต้น พัฒนาทักษะรอบด้าน เพื่อเตรียมพร้อมเป็นศิลปินน้องใหม่อย่างเต็มตัวค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา The Survival Thailand
ก็รู้สึกว่า ก็ดีใจที่งานมันออกออกดีใจที่งานมันออกมาดีครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทั้งตัว The Survivor เองหรือว่าโปรเจกต์อื่นของค่ายก็ตั้งใจกันทั้งหมดครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่วันนี้ทุกคนเต็มที่มากๆแล้ว ได้มอบผลงานให้คนดูได้ดูเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเนาะ
จริงครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆเลย
ครับแต่ก็เต็มที่ครับ
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผม แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ที่มาตามเชียร์เราวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราได้กำลังใจกันอย่างเต็มที่มากๆเลยครับ แล้วก็ทำออกมาได้มีความสุขมากๆเลยครับผม
ในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับวันเสาร์นี้นี่เองนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับมารับชมกันนะครับ เพราะว่ารายการของเรานะบอกเลยว่าดูเดือดกันมากๆครับอยากให้ติดตามครับ ทางช่อง
พี พี ที วี สามสิบหก แล้วก็ทาง วี ที วี แบบ uncut ครับ
ก็จริงๆ มันเป็น first stage เนาะ first stage ของพวกเราที่ได้แสดงต่อหน้าทุกคนทั้งแฟนคลับ หรือว่าสื่อมวลชนที่เยอะขนาดนี้ครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ แต่ว่าพวกเราเต็มที่กันมากๆ ทั้งการซ้อมหรือว่าการ perform ในวันนี้ครับโห ก็
รวมๆกัน
วันนี้ก็มีบ้าง
ก็มันก็โล่งแต่ว่าเราก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องทำต่อไปอยู่ในรายการ หรือว่าใน process ของงานอยู่
ใช่
ก็ก็ยังเครียดอยู่แต่ก็โล่งขึ้นโล่งใจขึ้นมาในระดับหนึ่งที่มันจบงานวันนี้ไปแล้วครับ
เรื่องพัฒนาการทุกคนแบบว่าดีขึ้นมากเลยครับแบบบางคนจากเริ่มต้นจากศูนย์เต้นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ เก่งขึ้นจนแบบว่าจะเทียบเท่าพี่ๆที่เก่งๆอยู่แล้วครับใช่ก็รู้สึกว่าทุกคนที่แบบว่าไม่ได้เลยก็แบบว่า ทำให้ตัวเองพุชตัวเองขึ้นมาให้มันเท่าเพื่อนได้ถือว่าทุกคนพยายามแล้วก็เก่งมากๆครับ
ก็ก็มีการพูดกันว่าก็ก็เตรียมใจกันมาครับ แต่ว่าถ้าสมมติแบบมีคนออกจริงก็น่าจะน่าจะโหวงกันอยู่ใช่ครับก็น่าจะรู้สึกแบบว่าไม่ดีกันอยู่แต่ว่า
ใช่
พวกเราทุกคนก็คิดมาเสมอว่าการแข่งขันมันก็คือการแข่งขันสุดท้ายแบบว่า พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับก็ถึงจะมีใครออกจากบ้านไปหรือว่าออกจากรายการไป เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนเดิมก็ ฝากติดตามนะครับ รายการ The Survivor Thailand นะครับ ออกอากาศครั้งแรกวันที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับ แล้วก็ Uncut ที่ วี ที วี ครับ Overview ในวันศุกร์แล้วก็เป็นการแข่งขันในวันเสาร์ครับ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ของ The Survivor Thailand ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี YouTube Twitter ครับ ก็จะอัปเดตความเคลื่อนไหวของเราตลอดเรื่อยๆเลยครับ ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจะเป็นคอนเสิร์ต Final Stage ครับอย่างที่พูดไปบนเวทีว่าทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตหรือว่าทั่วประเทศเลยจะมีส่วนร่วมในการตัดสินว่าพวกเราใน
ใช่
ยี่สิบ คนใครจะได้เป็น หก คนสุดท้ายในการเดบิวต์ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน process ของการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงครับก็หวังว่ามันจะออกมาดีดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ หนัก
ดีกว่าวันนี้ดีกว่าวันที่แล้วใช่เราก็รู้สึกว่าอยาก อยากทำให้มันดีที่สุดครับ
ก็ต้องรอติดตามดูครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามการซื้อบัตร สามารถซื้อบัตรได้ที่ทางแอปพลิเคชันนะครับ ก็ พวกเราก็กำลังจะเปิดแอปพลิเคชันนะครับ เป็นแอปพลิเคชัน The Survival Thailand นะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อบัตรมาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ใช่
วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สิบเก้า คนด้วยนะครับว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจทำทุกโชว์ให้ออกมาดี แล้วก็ทั้งใน mission แล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตทุกคนทำเต็มที่มากๆเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ